อ่ะก็ปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึง
อาครับ
นะ พาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปเที่ยว
อาครับ
อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่นะคะที่เขาแบบเพิ่งเปิดอยู่ที่อำเภอพบพระเขาเป็นคอกควายไทย
ครับ อืม
อ่าชื่อว่าเพชรมหาชัยฟาร์มนะคะอันนี้เป็นคอกควายคือควายสวยมากเขามีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเก้า ตัวได้นะคะก็เปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้อันนี้คุณดูสินะอ่านะคะควายสวยงามกันเลยทีเดียวโดยคุณทันประวัติภูริวัฒนเมธาในอำเภอพบพระจังหวัดตากเนี่ยเขาก็ไปพร้อมกับคณะไปเยี่ยมชมควายไทยของเพชรมหาชัยฟาร์มคอกควายไทยของนายสมชายบุตรวิเชียรที่ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากหลังจากที่เขาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ในพื้นที่อำเภอพบพระนะคะทีนี้คุณสมชายที่เขาเปิดพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เล่าว่าจริงๆอ่ะเขาว่ามีแรงผลักดันในการเลี้ยงควายไทยมามาจากความเชื่อของเขาเองนะว่าถ้าเลี้ยงควายแล้วเนี่ยชีวิตจะมีความสุขความเจริญก้าวหน้าทั้งอาชีพการงานสุขภาพก็เลยตัดสินใจซื้อควายไทยมาเลี้ยง
อา ครับ ครับ อา ครับ
บางตัวเนี่ยราคาตัวละหนึ่งล้านบาทเลยนะแล้วก็ควายไทยเป็นควายสวยงามมีคุณค่าที่จะอนุรักษ์คุณดูซีแต่ละตัวมันมีความสวยงามเนาะสีอะไรเงี้ยสวยงาม
อาสง่า
เออเราอาจจะดูไม่เป็นขนาดนั้นแต่เรามองด้วยตาเปล่าแบบนี้เรารู้สึกว่าเออสวยจังนะคะ
ครับ อืม
นะซึ่งปัจจุบันควายมีอยู่ ยี่สิบเก้า ตัวคือเขาอยากที่จะให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสไปศึกษาแล้วก็เปิดให้พี่น้องประชาชนไปเรียนรู้ไปเยี่ยมชมที่สำคัญคือเข้าชมฟรีนะคะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเหมือนแบบอยากจะไปดูว่าเออควายที่มันมีลักษณะสวยงามแบบนี้มันต้องประกอบด้วยอะไรบ้างก็ไปได้นะคะทางด้านนายอำเภอพบพระก็บอกว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวอำเภอพบพระเนี่ยคือที่นั่นเนี่ยเขามีความเด่นคือทะเลหมอกใช่ไหมม่อนที่ม่อนหมอกตะวันอ่าไปชมสวนดอกไม้น้ำตกก็แวะไปที่คอกควายไทยที่เพชรมหาชัยฟาร์มซะหน่อยอีกสถานที่หนึ่งที่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ไปเรียนรู้ต่อยอดเป็นอาชีพท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ก็ไปกันนะคะเที่ยวกันที่พบพระเที่ยววันเดียวก็ไม่หมดแต่ถ้าใครอยากจะไปเพชรมหาชัยฟาร์มเนี่ยเขาก็มีเบอร์โทรศัพท์นะศูนย์
ทรงไหน อืม
แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม ห้า สี่ หนึ่ง หก
อา
เพื่อ เพื่อไปดู
อ่า
นะคะควายไทยนะ
ไปดูคนเลี้ยงที่มีแรงบันดาลใจอะ
เออ
เออ คือ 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 คือเรื่องควายไทยเนี่ยมันต้องอนุรักษ์ คุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
บางทีเราอาจจะไม่ได้ไปใช้ไถนาแล้วก็ตาม เพราะว่าทุกวันนี้เรามีควายเหล็ก
คุณมันมีมูลค่านะเวลาขายหรืออะไรเงี้ยมันสูงมาก
ถูก อา เลี้ยงไว้สวยงามเลี้ยงไว้เพื่ออนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังได้ดู
ใช่ ใช่ค่ะ
ของพวกนี้ต้องอนุรักษ์จริง ๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งไปเนี่ยมันหายไป
ใช่
อา
นะ